นมัสการปู่
เออเจริญพรเจริญพรบุญพระพระรวยใจบุญน้ำโซก
บุญ
ครับผม
บุญนำโชค
แล้วก็อิหยังเนี่ยล่ะ
บุญนำโชค
บุญน้ำโซก
ครับผม ความทีมงานน่ะหลายคนอยู่
พระรวย จำอะไรเนี่ย
ครับผมบัดบัดนี้คลิปคลิปนี้นี่เนาะปูเนาะสิขออนุญาตได้เอาสูตรเลขหลักสังก่อนนี่ปู
เออเรียกรักเรียกรัก
อ่ะ ซุ่มซุ่มเลขหลักสังก่อนสูตรไม่ค่อยเอาอีกคลิปหนึงเดี๋ยวผมจะเฮ็ดเป็นสองคลิปนะเพราะว่ามันยาวไหลายเขาเจ้าฉีดหักออกผู้เบิง
เออเอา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 สูตรเอาสูตรเอ่อเลขลักก้อนก็ได้
เออ ว่าเอาเอาสูตรที่แรกสังก่อนนะที่ให้สัมภาษณ์สูตรเลขหลักสูตร อ่าหกแสนนี่ยังน่ะ
เออนี่ละเขียนไว้นี่อยุ่นี่เขียนไว้นี่แล้วเรียบร้อย
ครับผมเอาเอาเอาเริ่มจากจังไหนปูป่ะนี่
เลขหลัก
เริ่มจากเขียนว่า เอ่อเขียนว่าเลข
คือมีดอิงติ่งปะเนาะบัดนี้ปูเอ้ยสัญญาณบ่เหรอ
สูตรประจำวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวย่างขึ้นเนาะ
ครับผมเอาย่างหาขึ้นมั้งดูไป
เลขหลักประจำวันศุกร์บ่ค่ะ
ขึ้นต้นไม้ก็ได้บุ <laughs> เจ้าพ่อบอกขึ้นต้นไม้ต้นไม้หลายๆนี่แต่ว่าต้องปีนเอา
ครับผม
เออเอาสูตร
เลขหลักประจำวันศุกร์เนาะ
เอ่อสูตรประเอ่อประจำวันศุกร์เอา
ครับไป
สูตรประจำวันศุกร์
ครับผม
เออสูตรประจำวันศุกร์เขียนไว้ขึ้นเต้นไว้เลยวันนี้ก็ดีว่าวิ่งบัดนี้
ครับผมวิ่ง
หกสามห้า
หกสามห้า
เออตัวนี้ละเอาเอาตัวนี้บ่เอาหลายเนี่ย
ครับผมเอาซ้ำนี่ละออกมาหกสามห้าที่ทิศจ้ะ
ป่านนี้จับคู่จับคู่อะไรบ้าเนี่ย
จับคู่ปูเอาจับคู่
แปดสามห้า
แปดสามห้า
บานี้ก็ห้าหกล่าง
ห้าหกล่าง
ห้าสี่ล่าง
อืม
หาสี่หาสี่ล่าง
ห้าหกกับห้าสี่นี่เป็นล่าง
เออตัวนี้ละ
ครับผมแล้วมีสูตรใดอีกปู
ดับเลขดับหลักหลักหน่วยบน
ครับผม
หกเอ่อหกตัวเดียว
ครับผม
เออบานนี้ก็มาเขียนสูตรหกแสน
ครับผม
หนึ่งสามศูนย์
อ่า เลขดับ เลขดับ เดี๋ยวได้อเขียนก่อนนะปูได้อ
เออ
ดับหลักไหนปู
หก
หกหกหลักหน่วย
อ่า
บน
ดับหน่วยบนคือเลขหกเนาะปูเนาะ
เออบนแล้วก็หลักหน่วยตัวเดียว
อ่าหลักน้อยตัวเดียวครับปู
ของอันหาเนี่ย
ครับ
หาบ่มาเห็นบ่ดับหา
ครับ บัดนี้สูตรหกแสนบัดนี้
สูตรหกแสนสูตรหกแสน
ครับผม
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ปู
เออตอนนี้ว่าหันเนี่ยเขาล่างเขาล่างเนี่ยเก้าสี่เก้าสองสี่สองเก้า
ครับผม
เออ
เออบัดนี้อันไหนอีกบัดนี้ปู
สูตรป่านี่สูตรตัวเด่นเด่นๆแล้วครับ ตัวที่มันเขาสามตัวก็คือหมวดหันหมวดหันฟัดไปหนึ่งก้นหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดบาทนี่ไม่เขียนเอาเขียนเอาสูตรต่อไปนี่ละสูตรวันที่หนึ่งวันศุกร์เดี๋ยว
ครับ ครับ
เขียนตารางเนี่ยเขียนตาราง
เออเขียนตารางโอ้ยเว้าแบบไม่เนี่ยสอง
ผมก็ว่าเนี่ย <laughs> ได้ไม่ได้ลงได้ต้องไหนก็ไม่ได้ว่าตาราง
อืม อืม ครับผม เขียนเป็นตารางมันนี่ตกใจเอาให้
เออเอาเอาเอาขอบ เขียนขอบเออเขียนเขียนเลข เออเลขเลขวงเออเลขเลขสี่เหลี่ยม
เออ
เออ
เลขตานาว่าสันบ่ปู
เออวันนี้วันนี้เอาเขียนเจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์แถวแรกครับ
เออแถวแรกวันแถวสองก็เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดครับ
เออ มีตัวนี้ละบานี้จับผู้บัด
จับคู่อะตีตารางสักก่อนตีตี
จับผู้ เออ
ตีเสียน
จับผู้ตัวเด่นจับคู่ตัวเด่นเนี่ย
จับคู่ตัวเด่นผู้เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งผู้มาเด่นเด่นตัวเด่นปูตัวเด่น
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดให้ว่าเอาแถวนั่นเลยเนาะปูเนาะ
หกหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดนี่ละหกก็เก้าตัวเดียวกันนี่ละ
เก้าหนึ่ง ครับผมโอ้เก้าหนึ่งแปดกับหกหนึ่งแปดอันเจ็ดสองศูนย์นี่บ่เอาวะปู
เจ็ดสองศูนย์ตัวรอง
โอ้เจ็ดสองศูนย์ตัวรองขีดตัวรองอ่าเจ็ดสองศูนย์กับหนึ่งสองศูนย์บ่ปูบ่
มามานี่มามานี่มานี่มานี่เอาสองตัวมาดิ
สองตัวปูสองตัว
หนึ่งแปด
สองตัวสองตัวนี่ล่างข้างบนปู
ทั้งล่างทั้งบนเพราะว่าเลขอยู่ในอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าล่างบนไหม
ครับผม
เขาต้องประกบกันเลย เพราะว่าต้องบาทนี้ก็ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แล้วก็เก้าเจ็ด
แล้วก็เก้าเจ็ด
แล้วก็เก้าศูนย์เออแล้วก็ศูนย์เก้า
แล้วก็ศูนย์เก้า
เออคำคำคำล่องร่องคำมึงอ้วนนี่ เอามานี่ตัวเด่นเนี่ยบ่เนี่ย
ศูนย์เก้า
เออบันตัวเด่น
ครับผมตัวเด่นปูตัวเด่น
ตัวเด่นสามตัวก็คือเก้าหนึ่งแปดบานี้นี่ละขีดเส้นแดงไว้เลยให้โยมบนเล่นได้ตัวเด่นบานี้อ่าตัวสองสองตัวก็ที่แปดแล้วก็ศูนย์แปด
ครับผม
ตัวเด่น ตัวเด่น
สิบแปดแล้วก็ศูนย์แปด
บันเก้าเจ็ดล่างอย่างเดียว
ครับผม
เก้าเจ็ดล่างอย่างเดียว
ครับผม
เออเก้าเจ็ดล่างอย่างเดียว
อืม
เออเออนี่ก็มีนี่เท่านี้ละสูตรเอ่อเอ่อสูตรเอิ่มของปู่สารคามมาหลายดอก
ครับสูตรปูสารคาม
เออแต่ว่ามันมีสูตรใหม่มาเนี่ยสูตรสี่ทิศส่งไปให้เอาละเห็นปะ
โอ้สูตรสี่ทิศเอาเว้าสู่ฟังรถเปียงล่ะปูหึ
เดี๋ยวเจียวเลย
เอารถเอารถก็ได้ปู
เนี่ยมันที่ว่าสองคิดเดียว
ว่าว่าอยากได้สองคลิปมันละความหมายนะแต่ว่าเอ่อมันกะเดี๋ยวนี้มันได้หกก็ได้เจ็ดนาทีหนึ่ง
โอ้กินได้กินได้ที่ก็ส่วนท่วนไป แล้วก็ไข่พ่อนก็โดนเติมพี่หรอก
เอาก็ได้
ก็สูตรนี้เนี่ยสูตรเลขมาด้วยกันไหม
โอ้ยังยังมีเลขมาน้ำกันอีกเนาะปูเนาะ
เออสูตรมาด้วยกันงวดเมื่อนั้นมันเก้าศูนย์ห้าสามตัวตรงๆพวกนี้
โอ้เรียกมาน้ำกัน
เออสูตรนั้นเนี่ยมาเมืองก่อนนั่นว้ายสามตัวเลยเหรอ
ครับ
ศูนย์ศูนย์สาม
อืมศูนย์ศูนย์สามสูตรมานำกันนี่
เออศูนย์ศูนย์สามศูนย์มาแห้งเนี่ยศูนย์วันนี้ก็เลย
โอ้ เดี๋ยวเขาจีลอกไม่ดอกเขียนมุนุยปุ้ยไว้สักกัน
ศูนย์มาส้นกันสามสูตรเลย
ศูนย์ศูนย์สามเลขมาด้วยกันศูนย์ศูนย์สาม
อ่า อาบันนี้ก็ขออนุญาตสรุปนะครับ ในส่วนตัวเลขของอ่าปู่สารคามงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วนเลขของปู่สารคามก็มีอยู่ในหลายสูตรคือกันเออในหลายส่วนหลายสูตรคือกันอ่าซึ่งเพิ่นก็ให้มาในส่วนเลขวิ่ง เป็นเลขประจำวันนะครับ เลขวิ่งเพิ่นให้มาหกสามห้าซึ่งในชุดตัวเลขนี่ก็คืออ่าสามตัวมาสองตัวสามตัวมาหนึ่งตัวสามตัวมาสามตัวจังซี่นะครับ มีโอกาสมาได้ ซึ่งก็ให้เลขในตารางมานะครับ ในเลขในตารางก็มีเลขหกตัว ซึ่งงวดว่างหนึ่งนี่สำคัญก็คือเลขในตารางนี่แหละครับ มาน้ำกันเลยนะครับเอ่อแปดศูนย์เจ็ดนะครับ มาน้ำกันเลยออกสามตัวแตกนะครับฉะนั้นก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งพร้อม ในส่วนของเลขในตารางนั่นต่อไป ในคู่ในจับคู่ป่ะนี่เออเพิ่นจับคู่ให้ จับคู่ก็คือเป็นแปดสามห้าว่าซั่นเอ่อในส่วนเลขล่างเพิ่นก็จับคู่ให้คือกัน ก็มีห้าหกกับห้าสี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในส่วนเลขดับนะครับสำหรับงวดนี้ดับบนนะครับ ดับหกกันต่อไป แถมมาด้วยเลขสูตรหกแสนครับ เลขสูตรหกแสนได้หนึ่งสามศูนย์ตัวเดียวครับงวดนี้ครับ อืม บัดนี้ก็มาจับคู่เรียนให้บัดนี้ก็คือได้เลขมาจากตารางนั่นแหละครับมาจับคู่เรียนให้อ่าเลขจับคู่เรียนก็มีเก้าหนึ่งแปดอ่าเลขในตารางนะครับพ่อพี่น้องเอ้ยเลขอยู่ในตารางเพิ่นเอามาจับคู่เรียนให้มีเก้าหนึ่งแปดอ่าหกหนึ่งแปดนะครับ ตัวเด่นก็คือเก้าหนึ่งแปดเด้อพ่อพี่น้องเด้อก็มีจับสองตัวนํก็มีศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งแปดเน้นไปที่ศูนย์แปดกับหนึ่งแปดอืมอ่าในส่วนเด่นเด่นเก้าครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วนตัวร่างบัดนี้มีตัวร่างนํมีเจ็ดสองศูนย์นะครับอ่ะอันนี้ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งถ้าเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยกับปู่สารคามซึ่งงวดที่แล้วก็ให้ว่าเข่าทั้งบนทั้งล่างอ่าเลขมันมีถือมีผิดครับพ่อพี่น้องย่ามเข่ากับเข่าคักเออย่ามบ่เข่ากับตีลังกากับหลังไงายเพราะเขาว่าเออฉะนั้นแล้วก็ให้ใส่สติดีๆใส่ดุลพินิจดีๆนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับคลิปตัวเลขนะครับพ่อพี่น้องครับแนวทางตัวเลขเอาจากไหนกับขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับจังไหนกะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม2565ก็ให้อยู่ดีมีแห้งมีโชคมีชัยสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างครับสำหรับคลิปนี้ก็อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับ FC ครับ สวัสดีครับ